เมธาครับ
ครับผม
ตอนนี้น้องเมธามาเที่ยว น้องเมธามาเที่ยวบ้านป้าพิน น้องเมธามาเที่ยวบ้านปู่ผิน น้องเมธา พี่โบนัสสวัสดีค่ะ พี่โบนัสทำอะไรคะ พี่โบนัสทำอะไรคะ วาฟเฟิลไส้กรอก เมนูที่เด็กๆชอบ
ไม่ใส่หมวก
หกอันพอดีเลยใช่ไหมคะ อืมใส่ให้ลงล็อกปีปีโบปีต้นหลักบอกน้องโบนัส ใส่แป้งเพิ่มเลย จะได้กลุ่มๆเอาให้หมดเลยโคตรนัน
เบา
เอากุญแจไปไปเล่นแต่มี่นั่นชกมวยด้วย รอกินขนมก่อนนะดูเร็วบีบเองไหม โบนัสโบนัสจะบีบไหม ละโรยบนเลยโรยบนใส่กรอกเลย อืม
แป้งมันหวานไหมอ่ะ
หวานไม่เยอะป้าเพนไม่ใส่น้ำตาลทรายเลย ทำกินเอง เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาลทรายตอนขายหน่อย <laughs> ย่าบอกว่าไม่ค่อยหวานแม่ป้าเพนว่าได้แล้ว ปิดฝากัน ให้เขาไปสำรวจข้างบนดูเขาจะได้สักผักลาววางใส่กอกโอ้ใส่กอกชิ้นใหญ่เกินปิดไม่ลง <laughs> ใส่กอกชิ้นใหญ่เกินปิดไม่ลงปิดไปได้ปิดเท่าที่ปิดได้หรอก ปิดเท่าที่ปิดได้ เมื่อเช้ามันพ้าสีกเลยปิดลง ต้องซื้อแบบขนาดที่ว่าอันสองบาทอันน่ะ อืม
อันนี้มา
กินไหมครับ กินไหมครับไส้กรอกวาฟเฟิลนารุต
สวัสดีครับ
นารุตมา
สุขสันต์วันเกิดป้าเพนครับ
ขอบคุณค่ะนารุตน้องโบนัสมาทำขนมวาฟเฟิลที่บ้านป้าเพนอ่ะโอ้ควันขโมงแล้วลองดูสิคะลูกอ่าสีสวยยัง น้องโบนัสลองดูสิคะ น่าจะยังสุกไม่ดีเนาะ อีกสักพักเพื่อความกรอบนอกนุ่มในระวังร้อนนะคะเออ ไม่ต้องหนีบเราก็จะรอสักหนึ่งนาที อ๋อที่ควันขึ้นดีเพราะว่าไอ้น้ำใช่ไหม ไอ้น้ำกล้วย อุ้ยน้องเมธามาแล้วน้องเมธาเบื่อแล้ว
นี่จะขึ้นไปต่อยมวยเอง
ลองดูสิคะว่า วาฟเฟิลกล้วยจะโอเคหรือไม่รอบนี้ วาฟเฟิลกล้วย หนึบหนับโว้ชิ้นใหญ่มากค่ะน้อง ชิ้นใหญ่มากค่ะ นี่คือกล้วย นี่คือกล้วย สวยงามค่ะน้องโบนัส น้องโบนัสจองกล้วยหรือจองไส้กรอกคะ
ไส้กรอก
จองไส้กรอก เดี๋ยวป้าเพนใส่ถุงให้กินที่บ้านไหม แต่พ่อบอกว่าน้องโบนัสชอบกินเหลือ
ไม่
เดี๋ยวกินที่บ้านกินไม่หมดกินที่นี่แหละ
มันติดกันอะ
มันติดกันใช้ใช้ส้อมช่วยค่ะ จริงๆมันต้องใช้มีดแต่ว่าป้าเพนขี้เกียจวางไว้ น้องเมธาอยู่
ระวังระวังกระจกรุนลงมา
กระจกอะไร
กระจกมันอาจจะกรอบ <laughs> ระยะเวลาหลายปี
อาจจะพลึบลงมาได้
น้องเมธาดิ้นดิ้นแล้วค่ะ ปิดสักแป๊บก่อน ให้กรอบนอกนุ่มใน มาหลุดเสือกินอยู่ชินเท่าไรสมัยเรียน
เคยมีตังค์ซื้อกินด้วยเหรอ
วอฟเฟิล <laughs> ไม่ยากนะขนมพิมพ์
เฮ้ย
<laughs> วอฟเฟิลกับวอฟเฟิลกับนมพิมพ์แยกกันไม่ค่อยออก
เคยมีตังค์ซื้อกินด้วยเหรอ ไม่มีค่ะ
สมัยเรียนอ่ะนะ ไม่กินนมเลยเหรอ
ไม่มี แต่แบบกินเหล้ากับเพื่อนโอเคหารกัน
อร่อยนะคะ
เยอะ
โอ้ มีตังกินลาไม่มีตังเสือนมโอ้ไฮโซ
ใช่ สมมติเรา ต้องรวยใช่ไหม
สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ
เก็บก็ได้คนรวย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 ได้ลาวได้น้ำเกงได้
ทำคลิป YouTube คอนเทนต์อยู่ในหัวทุกเรื่องเลย <laughs> คอนเทนต์ คอนเทนต์ ค่ะน้องเมน้องโบนัสค่ะ น้องเมนัสเอาลงจากเตาได้เลยจ้า หอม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 
ไม่บอกไม่ตาม
น้องโบนัสค่ะ ถอดปลั๊กก่อนนะคะ น้องโบนัสค่ะ สีสวยแล้วค่ะ ให้พี่เอฟด้วย เดี๋ยวให้พี่เอฟสองไม้ หยิบมาใส่ใน ใน ใน เออ ในถาดได้เลย ในกล่องได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ไหนชูให้ป้าเพนดูหน่อยค่ะ ว้าว น้องโบนัสเก่งมากเลย วาฟเฟิลร้อนๆค่ะ เอาไปให้คุณพ่อหนึ่งไม้ เสิร์ฟคุณพ่อ
กิน
หมอหมอว่าคุณพ่อเรื่องดีๆค่ะ มีกล้วยกับมีไส้กรอก
อันนี้คือกล้วย
เออเอาไส้กรอกกับคุณพ่อ
เอาไส้กรอกดีกว่า
คุณพ่อเอาซอสไหมมีซอสให้คุณพ่อด้วย เอาซอสให้คุณขอบคุณค่ะ ให้ปลาลาด้วย ไม่เป็นไรนะไอเด็กเขาแบบฝึก อ่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถือไปให้พี่เอฟ ขอบคุณค่ะน้องโมนัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ
ติดตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่
คุณได้แน่ ต้นไม้ที่สวนตาผินผิน